โอเคครับทุกคนครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher เอ็กซ์ ทู กับผมครูต้วยห้าสิบหกมมและวันนี้ก็เป็นการฝากขายรหัสอีกเช่นเคยนะครับนะใครที่สนใจอยากจะฝากขายรหัส Free Fire นะครับมีค่าฝาก แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะทุกคนนะสำหรับใครที่อยากจะฝากขายเนี่ยต้องโอนค่าฝากก่อนทำคลิปนะครับ มีค่าฝากแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับนะ สิบเปอร์เซ็นต์ คิดยังไง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันราคาเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นคุณอยากจะฝากขายที่ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับผมอยากจะฝากขาย หนึ่งพัน บาท ก็เอา หนึ่งพัน เนี่ยไปหารด้วย สิบ นะครับก็จะเป็น เท่ากับ หนึ่งร้อย นะครับนะนั่นก็คือค่าฝากครับขาย หนึ่งพัน บาทนะครับค่าฝากก็ หนึ่งร้อย บาท ขาย สองพัน บาทค่าฝากก็ สองร้อย บาทนะครับเพียงแค่คุณเนี่ยตัดตัวสุดท้ายออกหนึ่งตัวนะครับนะ นั่นก็คือค่าฝากคิดง่ายๆเลยครับตัดตัวสุดท้ายออกหนึ่งตัวอย่างเช่นคุณจะฝากขายที่สอง สองร้อย บาทใช่ไหมนะครับสองร้อย บาทคุณก็ตัด ศูนย์ตัวสุดท้ายออกก็เหลือยี่สิบ บาทนั่นคือค่าฝากครับนะและต่อไปนี้ผมก็จะรับ ไอ ดี แค่เชื่อม Facebook นะครับทุกคนครับไม่ได้รับเชื่อม Google นะไม่ได้รับเชื่อม Google นะครับเนื่องจากว่า Google เนี่ยปัญหามันเยอะนะครับทุกคนครับนะรับแค่ Facebook แล้วกันนะครับนะสำหรับใครที่อยากจะฝากขายนะครับ มีค่าฝาก สิบเปอร์เซ็นต์ โอนค่าฝากก่อนรับแค่ Facebook นั่นเองนะครับนะโอเคครับหรือว่าใครที่สนใจอยากจะซื้อรหัสสินค้าไหนในคลิปของผมก็สามารถทักเพจมาได้เลยนะครับ ซื้อรหัสเนี่ยนะครับก่อนที่เราจะซื้อรหัสเราดูรหัสสินค้าก่อนนะครับ นี่ครับนะอย่างเช่นรหัสนี้ครับรหัสสินค้าหกเก้าแปดอย่างเงี้ยนะครับราคาแล้วมันเชื่อม Facebook เชื่อมอะไรนะครับนะก็ให้ทุกคนดูก่อนนะครับโดยดูยังไงครับดูที่ในหน้าจอหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับดูหน้าจอเลยนะครับนะพอดูหน้าจอเสร็จปุ๊บนะครับดูมุมขวาบนนะครับพอดูมุมขวาบนเสร็จปุ๊บก็ไปดูที่ใต้ description ใต้ description จะบอกนะครับว่ารหัสนั้นราคาเท่าไหร่แล้วขายออกไปหรือยังนะครับแล้วค่อยมาถามผมแล้วค่อยแคปจอมาถามผมพี่ครับสนใจรหัสนี้นะครับนะสนใจรหัสนี้ บางคนอ่ะพี่ซื้อรหัสซื้อรหัสซื้อรหัสเฉยๆไม่ตรงไม่ตอบนะซื้อรหัสแล้วรหัสไหนนะครับนะผมไม่ได้ถามนะครับอันนี้ผมข้ามแชทเลยนะครับนะผมคือผมเข้าไปดูทุกข้อความนะครับผมก็ข้ามข้ามหมดนะครับนะถ้ามันไม่ใช่คำตอบที่ผมจะต้องการตอบนะครับ อืมนะครับหรือใครที่สนใจอยากจะผ่อน อยากจะจองนะครับมีค่าผ่อนค่าจองเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับนะสมมติว่าคุณอยากจะผ่อนเนี่ยนะครับแบ่งจ่ายอย่างเงี้ยนะครับนะคือ นะครับการผ่อนการจองเนี่ยคุณต้องโอนเงินให้ครบนะครับคุณถึงจะได้รหัสนะครับถ้าคุณโอนเงินแค่หนึ่งร้อยบาทคุณไม่ได้รหัสนั่นเองนะครับนะการผ่อนการจองครับนะมีนะครับต้อง เพิ่มค่าผ่อนค่าจองบวกไปเลยหนึ่งร้อยบาทนะครับอย่างเช่นรหัสนี้นะครับนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถ้าคุณอยากจะผ่อนรหัสนี้ก็บวกไปอีกหนึ่งร้อยนะครับก็จะกลายเป็น หนึ่งพันหกร้อย บาทกับรหัสสินค้านี้นะครับหรือว่าคุณอยากจะจองก็ หนึ่งพันหกร้อย บาทเหมือนกันครับแค่บวกหนึ่งร้อยนะครับไม่รวมค่ารหัสนั่นเองครับนะผ่อนกับจองเนี่ยนะครับอยู่ได้สามสิบวันนะครับสามสิบวันหมดเขตสามสิบวันเลยนะครับถ้าคุณแบบ เออไม่จ่ายเกินสามสิบวันสาม ห้า สิบห้า สาม สามสิบวันนะครับก็ถือว่าโมฆะหมดสิทธิ์นั่นเองนะครับสามสิบวันนี้ก็ถือว่าเยอะนะครับนะ บางคนเขาก็ผ่อนมานะครับบางคนก็ผ่อนวันละร้อยก็มีนะครับวันละสองร้อยวันละร้อยห้าสิบมันไม่มันไม่ถึงหรอกครับสามสิบวันนะจริงๆนะครับนะถ้าคนจะผ่อนนะครับผ่อนครบถึงจะได้รับรหัสถ้าคุณผ่อนไม่ครบก็ ขอสงวนสิทธิ์นะครับนะขอสงวนสิทธิ์เงินตรงนี้ก็ไม่ได้คืนไปนะครับ โอเคครับนะหรือว่าใครที่สนใจบริการ ปั๊มแรงก็มีเหมือนกันครับนะสำหรับใครที่สนใจบริการปั๊มแรงก็อัตราค่าบริการก็ตามนี้เลยนะครับหรือว่าใครที่สนใจบริการเติมเพชร Free Fire ของเราก็มีเหมือนกันครับอัตราค่าบริการเติมเพชร Free Fire ก็ตามที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับหรือว่าใครที่สนใจอยากจะซื้อโค้ด S เนี่ยเอาไปสุ่มคาตานะ Ice Wall ก็มีเหมือนกันครับนะนี่เลยครับราคาโค้ดละห้าบาทนะครับสองโค้ดก็จะเท่ากับหนึ่งกล่องนั่นเองครับแสดงว่าหนึ่งกล่องเนี่ยจะเท่ากับสิบบาทนะครับทุกคนสำหรับใครที่สนใจก็ทักเพจมาได้เลยนะครับทุกคนครับโอเคครับอยู่กับการฝากขายรหัสสินค้าหกเก้าแปดในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเชื่อม Facebook นะครับทุกคน เชื่อม Facebook นะครับมาด้วยเลเวลหกสิบสี่ครับไลท์ สองหกเจ็ดหกสิบขั้นสูงก็ตามนี้เลยเหลืองเตอร์ครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทมาดูกันที่แฟชั่นตัวละครอโลโคโนโจเซฟฮายโตะอะไรต่างครบเซตครับดูกันที่แฟชั่นกันบ้างเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นหัวขาวตาดงตาแดงอะไรต่างๆครับหัว Black Off White แล้วก็หัวบราวันสุดเท่สุดแลกล้ามดำของเรายากุซ่าชายหญิงมีแน่นอนครับมาดูกันที่แฟชั่นแว่นตาของเรากันบ้างครับนะไม่ว่าจะเป็นนะครับนะนี่เลยนะครับนะบอกว่าแรงดงแรงแดงถึงจะใส่ได้นั่นเองครับชุดทรงชุดเซ็ตครับหน้ากากดงหน้ากากดำมีแน่นอนครับนะสำหรับใครที่สุ่มไม่ทันก็มีมาให้ครับทุกคนครับนะแพ็กเกจนี่เลยนะครับทุกคนเสื้อผ้าของเราไม่ว่าจะเป็นนะครับนะกล้ามถอดเสื้อเจ๊ปงเจ๊ปูครับฮอลโลเฟมนี่เลยครับนะ กล้ามดำครับสุดโจ๊กเกอร์ซีซั่นสิบซีซั่นเก้าซีซั่นสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามครับทุกคนครับก็มีราคาตามนี้เลยนะครับทุกคนยากุซ่าชายหญิงครับไปดูที่แฟชั่นกางเกงกันบ้างครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนะถือว่าผมพูดไปต้นคลิปหมดแล้วนะครับนะถือว่าทุกคนคงได้ดูต้นคลิปนะอดใจฟังแค่สี่นาทีทุกคน สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะนะครับนะตั้งใจฟังแค่ต้นคลิปเนี่ยแค่สี่นาทีสามนาทีคุณก็จะเข้าใจทุกอย่างครับคุณก็จะไปซื้อขาย คุณจะไปซื้อขายกับรหัสใครที่ไหนคุณก็ได้หมดครับทุกคนครับกล่องของเราเยอะแยะมากมายครับแพ็กเกจตัวละครก็นี่เลยนะครับทุกคนครับบัตรเพิ่มอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์เขียวลูกแก้วบัตรเป็นชื่อหนึ่งใบ เอาไปเปลี่ยนชื่อกันได้เลยนะครับทุกคนครับนะนี่เลยครับบอกเลยว่าตั้งใจฟังแล้วคุณก็นะครับนะอืมนั่นแหละ นะครับนะหัวกล้ามดำครับทุกคนหัวเมกะเกิลของเราก็มีมานั่นเองครับดูที่แฟชั่นกางแกะแว่นตรงแว่นตาครับนะไม่ว่าจะเป็นแว่นตาตามนี้เลยนะครับเซตซูหมวยฟางหัว อายุโอเคมีนะครับทุกคนครับนะกล้ามดำเป็นไงกล้ามดำของผู้หญิงบอกเลยว่า โคตรเท่นะครับทุกคนครับมาดูกันที่แฟชั่นเสื้อผ้ากันบ้าง นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับการซื้อขายรหัสเนี่ยนะครับนะเมื่อคุณโอนเงินเสร็จแล้วคุณก็ต้องสมัครเมลใหม่มานะครับอย่ามาขอรหัสเลยนะครับถ้าคุณขอรหัสไปคุณสิ่งที่คุณจะต้องเปลี่ยนนั่นก็คือ นะครับหัวเมกะเกิลครับสิ่งที่คุณจะต้องเปลี่ยนเมื่อคุณซื้อรหัสอันดับแรกคือเมลครับนะเมลคุณต้องเปลี่ยนใหม่ไม่ใช่ว่าเมลของเจ้าของรหัสฝากขายนั่นเองนะครับห้ามเอาเมลของรหัสฝากขายไปเล่นนะครับเพราะว่าเขามีเมลเขาอาจจะเข้าไปได้นะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับคุณต้องเปลี่ยนครับนั่นแหละครับคือหน้าที่ของผมที่ผมจะต้องเปลี่ยนให้ครับคู่หูตัวละครครับนะไม่ว่าจะเป็นนกฟินงฟินิกอะไรต่างๆครบเซตครับคอลเลกชันท่าทางไม่ว่าจะเป็นท่าวิดพื้นครับทุกคนครับนี่เลยครับนะท่าไม้ท่าหมัดไฟไซตามะบอกเลยว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะต่อไปนะครับทุกคนที่กระเป๋าสะพายครับ กล่องดวงใจยานพาหนะนะครับนะแอร์บอร์ดครับ ลมชูชีพนี่เลยครับภาพพื้นหลัง ผมตอนตอนที่ ตอนที่คนอยากว่าเอาไปเปลี่ยนเองผมก็ถามแล้วถามอีกนะครับว่าเออถ้าเอาไปเปลี่ยนเองนะครับ ถ้าเข้าเฟซไม่ได้ผมไม่รับประกันนะครับนะเพราะว่ารหัสเฟซของคุณคุณเปลี่ยนคุณก็ต้องรู้แล้วครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม โฟร์ ครับ เอ เค ของเราก็ตามนี้ เอ็ม สิบสี่ ครับสกาไททันสกาคิวปิดอุ้ยสกิลปืนหลักครบเลยนะ เอ็ม โฟร์ เอ เค สกากอไซ เค เอ็ม สองเก้า ฟาร์มัส เอส วี ดี เอ็กซ์ เอ็ม แปด เอ็ม หกสิบ เอ็น เก้าสิบ สกินปืนหลักครบเลย ยู เอ็ม พี เอ็ม พี ไฟว์ วี เอ็ม พี สี่สิบ พี เก้าสิบ ครับ จี สิบห้า ทอมสัน ช็อตกันก็นี่ลูกซองยาวไปไง สเปซอีกแล้วก็หนึ่ง ดีแท็กถาวรเลยนะครับ สไนปงสไนเปอร์ คาเก้าแปด พิสตันของเรา มาลีกระทะมีดหัวตัดไม้เป็นบอลคาตานะฟิตของเรามาได้หมัดจริงจัง ระเบิดอีก สิบแปด รูปแบบไอวอลอีก สาม อันครับทุกคน อาร์เธอร์ของเรามาได้ เอ็น เก้า แกตติ้งในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับ โอเคครับ อยู่กับร้านสินค้า หกเก้าเก้า ในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เชื่อม Facebook ครับทุกคนมาด้วยเลเวล หกสิบหก ไลค์ สามหกเก้าสาม เฮ้ยไลค์เยอะนะครับ สิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าน่าจะตึงๆแรงๆกันเลยทีเดียวครับทุกคนครับ ไปดูกันที่แฟชั่นคู่หูตัวละครตัวละครกันบ้างครับ ฮายาโตะแม็กซิมอะไรต่างๆครับทุกคนครับนะมีแน่นอนครับฮายาโตะของเราสำหรับใครสายอัดตัวนะครับนะบอกเลยว่า โคตรแรงครับทุกคนครับนะชุดเซตของเราครับมันจะเป็นหมวก F ครับทุกคนครับหมวก F ไอ ยู เค เซนโซปาโตสุดเท่สุดแรงของเรามาดูกันที่นะครับนะชุดเซตแบบนี้ชุดแบบนี้เนี่ย ผมไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็น แอล จี เอ็ม เอามาขายนะครับทุกคนครับนะ นานแล้ว มาดูกันที่แฟชั่น อ่าเขาเรียกว่าแว่นตาครับทุกคนครับมิสเตอร์แคคเกอร์ ของเราก็มีมานั่นเองครับ นะไม่ว่าจะเป็นผ้าปิดปงปิดปากครับทุกคนครับ แฟชั่นเสื้อครับทุกคนครับก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับนะได้เลยนะครับนะทุกคนครับนะก็ตึงๆแรงๆครับนะไม่ว่าจะเป็นซีซั่นห้าเสื้อโกซีซั่นสอง สาม สี่ ห้าของเราก็มีนะครับทุกคนครับแล้วก็นี่ครับแจ็คเก็ตโกโรยัลครับนะกล้ามถอดทรงถอดเสื้อของเราเสื้อไก่แปดบิตครับทุกคนในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเอาเรื่องเหมือนกันนะครับทุกคนครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับอยากได้ไอดีนี้ก็สามารถทักเพจมาเลยนะครับทุกคนก่อนที่คุณจะซื้อเนี่ยนะครับชุดเซ็ตของเราเยอะแยะมากมายบัตรเปลี่ยนชื่ออื่นๆครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นคิดแก้วลูกกั้นนะครับทุกคนครับนะคิดแก้วลูกตั้นมาซ่านคิสตันลูกแก้วนะครับนะมาดูที่เคลลี่ครับ เคลลี่ก็หัวซูมเหมยฟางตึงๆแรงๆกันเลยทีเดียวนะครับนะไปมาดูกันที่แฟชั่นแว่นตากันบ้างครับซูเหมยฟางอะไรต่างๆผ้าปิดปงปิดปากเสื้อผ้าครับสายไฮไลท์เนี่ยไม่ควรพลาดแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นแรงดงแรงแดงทุกซีซั่นเลยนะครับทุกคนครับนะนี่เลยครับมนุษย์หินครับแล้วก็เสื้อซีซั่นสามครับทุกคนครับเราว่าสายไฮไลท์เนี่ยไม่ควรพลาดครับก็เสื้อไก่แปดบิตนะครับนะถือว่าหายากเป็นของ rare ไปที่เรียบร้อยนะครับ ขั้นสูงครับนะบางหลายคนเนี่ยก็ตามหานะครับ ก็ไปใส่แบบน่ารักคุกิอโนเนะนะครับทุกคนครับนะมาดูกันที่คู่หูตัวละครกันบ้างไม่ว่าจะเป็นนกฟินงฟินิกครับทุกคนเลเวลสี่กันเลยทีเดียวครับสายไฮไลท์ถูกใจสิ่งนี้ไม่ต้องไปซื้อกันให้ท่าไก่ครับนะนี่เลยครับนะท่าไก่ของเรามีครับกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแลกล่องดวงใจยานพาหนะแอร์บอร์ดนะครับล่มชูชีพเอซุดนะครับภาพพื้นหลังของเรารูปภาพ นี่เลยนะครับนะเป็นไงเป็นผู้เล่นที่แบบว่าระดับแรกๆอ่ะตาเราย่อยหลอดเป็นไงตาผู้ดงผู้ดีของเราก็มีมานั่นเองครับ เอ บี ซี ที เอส ตาของเรา Sky Wing ครับ มาดูวุธปืนครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทได้อ่านะครับนะได้ เอ็ม โฟร์ พลันสองครับ เอ็ม โฟร์ Griffin เฟอร์ที่ เอ เค Unicorn เอ็ม หนึ่งสี่ สกากอซ่า เอส เค เอ็ม สองสี่เก้า ฟาร์มัส เอ็กซ์ เอ็ม แปด เอ็ม หกสิบ นะครับ เอ็ม จี ที่ ยู เอ็ม พี สีแดง เอ็ม พี ไฟว์ วี เอ็ม พี สี่สิบ พี เก้าสิบ ครับ ช็อตกันก็นี่เลยครับลูกซองยาวสเปซครับนะสไนปงสไนเปอร์คาเก้าแปดพิสตันของเรามาลีกระทะมีโทตัดไม้เบสบอลฟิตของเรามาด้วยตามนี้ระเบิดมืออีกแปดรูปแบบไอวอลอีกหนึ่งอันอาร์เธอร์ของเราก็ตามนี้ครับในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับ โอเคครับอยู่กับร้านสินค้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเชื่อม Facebook นะครับมาด้วยเลเวลหกสิบเอ็ดไลค์หนึ่งเก้าห้าเจ็ดสิบขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับมาดูกันที่แฟชั่นครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นโคโนอโลกฮายาโตะอะไรต่างครบเซตครับดูที่แฟชั่นการแต่งตัวของเราครับไม่ว่าจะเป็นหัวขาวครับตามนี้เลยนะครับบอกเลยว่าตึงๆแรงๆกันเลยทีเดียวครับนะหัวกล้ามดำของเราก็มีมานะครับหมวกเอฟสุดเท่สุดแรงนะครับมาดูกันที่แฟชั่นแว่นตาเซต สุนัขจิ้งจอก อาร์ ยู เค มีแน่นอนครับแสดงว่าต้องมีหัวผู้หญิง อาร์ ยู เค ครับเซตซีบ้าของเราใส่แล้วเท่ใส่แล้วแลนะครับทุกคนครับนะไม่ว่าจะเป็นกล้ามดงกล้ามดำแล้วก็หน้ากากลงหลอมใส่แล้วเท่บอกเลยว่าแฟชั่นตาดงตาแดงก็มีมาเหมือนกัน ตรงที่แฟชั่นเสื้อผ้าครับนะกล้ามถอดเสื้อเจ๊ปงเจ๊ปูนะอิมพีเรียลการ์ดสายไฮไลท์เนี่ยไม่ควรพลาดนะครับทุกคนครับเอซุสสุดเท่สุดแลเป็นเอซุสเติมโค้ดนะครับนะผู้ขายบอกว่าเอซุสเติมโค้ดนะครับไม่ใช่เอซุสสี่เก้าเก้านะครับ นะสำหรับใครอยากฝากขายนะครับนะก็บางทีก็รอคิว หนึ่งถึงสอง วันนะครับ หนึ่งถึงสอง วัน นะครับถึงจะถ้าข้อมูลไม่ผิดพลาดนะครับบางคนเนี่ยเมื่อถึงคิวตัวเองแล้วนะครับให้รหัสเฟซก็ยังไม่ถูกมันก็จะเลทไปอีกหนึ่งวันนะครับนะกางเกงปีกนงปีกนกเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเมื่อคุณให้ข้อมูลแล้วคุณอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะครับถ้าคุณเปลี่ยนคุณก็ต้องบอกผมด้วยนะครับนะก็จงก็จิแพ็กเกจตัวละครอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์เขียวลูกแก้วบัตรเป็นชื่อหนึ่งใบซื้อไปเนี่ยเปลี่ยนชื่อกันได้เลยครับนะซูเหมยฟางครับทุกคนครับโอ้เฟิ่งหลานนะครับนะมาดูกันที่เคลลี่กันบ้างครับ อย่างเช่นรหัสนี้นะครับฝังแต่วันจันทร์นะครับนะได้ลงคลิปวันพฤหัสก็คือพักสองวันครับนะคือผมบอกว่าสองวันนะครับก็คืออังคารพุธเนี่ยจะไม่ได้ลงแล้วก็ลงวันพฤหัสนั่นเองครับเพราะว่ามันก็คิวผมไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับไม่ได้เยอะแบบสิบแปดวันยี่สิบวันนะครับทุกคนครับนะ หนึ่งถึงสอง วันครับบางที ไอ ดี บางทีบาง ไอ ดี ก็ฝากหนึ่งวันนะครับนะฝากวันนี้ลงพรุ่งนี้ฝากวันนี้ลงเมื่อลืนก็มีเหมือนกันครับนี่เลยครับแฟชั่นหัวของเราดูกันที่เฟิ่งหลานครับก็มีเหมือนกันหัว อาร์ ยู โอ เค สุดเท่สุดแลซูเหมยฟางครับทุกคนแว่นตรงแว่นตาของเราก็มีมานะครับทุกคนมาดูกันที่แฟชั่นเสื้อผ้าเสื้อผ้ากันบ้างนะครับ นี่เลยนะครับทุกคนครับตึงๆแรงมาดูกันที่ชุดเสื้อผ้ากันบ้าง ของเราก็จะตามนี้เลยนะครับทุกคนครับถ้าใครสนใจนะครับนะว่าจะเป็นแจ็คเก็ตโกโรยัลหรอหรือเปล่านะครับตาฝาดสงสัยตาฝาดนะครับ ก็จะตามนี้เลยนะครับทุกคนครับแฟชั่นกางกงกางเกงของเราก็มีมาให้ครับแฟชั่นรองเท้าของเราก็ตึงๆแรงๆกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนครับรองเท้าแตะรองเท้าเอี้ยมอะไรต่างๆ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับก็จงก็จิแพ็กเกจตัวละครอื่นๆนะครับทุกคนครับนะมาดูกันที่คู่หูตัวละครกันบ้างว่าจะเป็นนกฟีนงฟินิกครับมีแน่นอนครับเลเวลเจ็ดกันเลยทีเดียวคอลเลกชันท่าทางครับนี่เลยครับทำบงทำอะไรอะไรต่างๆครับท่า triple kick ของเราครับเยอะแยะมากมายแล้วก็ท่าไม้ที่หลายคนแบบว่ามันเป็นท่าสิทธิ์ขั้นสูงครับเอากลับมาขายไม่ได้ครับเดี๋ยว จี เอ็ม ด่านะครับเดี๋ยวโดนด่านะครับเดี๋ยว จี เอ็ม จะโดนด่าเอากลับมาขายทำไมนะครับนะภาพพื้นหลังของเราก็เยอะแยะมากมายมาดูกันที่รูปภาพ เอ บี ซี ที เอช ครับทุกคนครับตาของเราก็ตามนี้ครับสกายวงสกายวิงของเรานี่เลยครับมาดูวุธปืนกันบ้างครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม โฟร์ skin ปืนหลัก เอ เค เอ็ม สิบสี่ สกาคิวปิดเลิฟสกาไททันครับกอซ่าของเรา เอส เค เอ็ม สองสิบเก้า ฟาร์มาส เอ็กซ์ เอ็ม แปด ลั่นสอง เอ็ม หกสิบ เอ็น เก้าสี่ ครับ เอ็ม จี ที่ ยู เอ็ม พี ครับ เอ็ม พี ไฟว์ วี เอ็ม พี ศูนย์ พี เก้าสิบ ของเราทอมสันนี่เลยนะครับนะลูกซองยาวสเปซอีกสามกระบอกครับสไนปงสไนเปอร์บิสตันนะครับมาลีกระทะมีโนตัดไม้เบสบอลคาตานะนี่เลยนะครับนะแคนเดสไฟดับนะครับ ฟิตของเราแล้วเบิดมือ สิบเอ็ด รูปแบบไอวอลอีกสามอันนะครับอาร์เธอร์ของเรามาด้วย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเมื่อกี้ไฟดับดังตืดเลยนะครับ โอเคครับอยู่กับหน้าสินค้า ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ในราคา หนึ่งพัน บาทเชื่อม Facebook นะครับมาด้วยเลเวล หกสิบเอ็ด ไลค์ หนึ่งสี่เก้าศูนย์ สิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับมาดูกันที่แฟชั่นตัวละครครับตัวละครของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโคโนอโลคฮายาโตะครับทุกคนครับมาดูกันที่แฟชั่นการแต่งกายครับวันนี้เลยนะครับนะหัวตาดงตาแดงของเราครับนะไม่ว่าจะเป็นหัวออฟแบ็กตึงๆแรงๆกันเลยทีเดียวครับหมวก K หมวก เอฟ อาร์ ยู เค เซนโซปโตก็มีมาเหมือนกันมาดูกันที่แฟชั่นหน้ากากครับหน้ากากของเราก็สุดเท่สุดแรงนะครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นแว่นตรงแว่นตาใส่แล้วเท่ใส่แล้วแรงเหมือนกันได้เลยนะครับทุกคนครับมาดูกันที่แฟชั่นนะครับในตาดำตาแดงเห็นปะมีเหมือนกันครับมาดูกันที่แฟชั่นเสื้อผ้าครับ โอ้ถอดเสื้อไบโอเอนจงเอนจินนะครับทุกคนครับนะอิมพีเรียลการ์ดของเราเสื้อมาลิงกิงกองสารน้องกองแก๊งเอซุสสุดเท่สุดแรงแล้วก็ซีซั่นสามของเรา บอกเลยว่าตึงๆแรงๆครับทุกคนซีซั่นห้าชุดส้มเอซุสชุดบงชุดบอลเยอะแยะมากมายมาดูกันที่แฟชั่นกางเกงกันบ้างกางเกงของเราเนี่ยนะครับนะก็จะตามนี้เลยครับนะสำหรับใครที่กำลังมองหาไอเทมชิ้นไหนนะครับก็ให้ทุกคนเลือกหาแบบเออถูกใจเออ ไอ ดี นี้มีไอเทม ไอ ดี นี้มีไอเทมชิ้นนี้หรือเปล่าครับแล้วก็จารชนผู้เจิดจ้านั่นเองครับนี่เลยนะครับนะมาดูกันที่กล่องครับแพ็กเกจตัวละครบัตรเพิ่มอื่นๆครับจารชนคนปล้นโลกเลยนะครับทุกคนมาดูกันที่ตัวละครของผู้หญิงกันบ้างในราคา หนึ่งพัน บาทได้ขนาดนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับในทรชนคนปล้นโลกที่บอกว่า ไม่นำกลับมาขายนะครับสามปีมีหนึ่งครั้งครับนะสามปียังไม่กลับมาเลยนะครับ ตั้งแต่ผมเล่นมา เขายังไม่เอากลับมาขายเลยนะครับ ตั้งแต่สองปีสามปีเลยนะครับทุกคนครับนะก็จะตามนี้เลยนะครับทุกคนมาดูกันที่แฟชั่นกางเกงกันบ้างครับมันจะเป็นกางกงกางเกงสายลงไฮไลท์เนี่ยไม่ควรพลาดแน่นอนครับกางเกงบอสหญิงของเราดูที่แฟชั่นรองเท้า ก็มีมาเหมือนกันครับนี่ครับชุดเซตของเราครับนะจารชนคนปล้นโลกที่ไม่นำกลับมาขายมาดูกันที่คู่หูตัวละครมันจะเป็นเมี้ยวอะไรต่างๆนกฟินงฟินิกครับทุกคนครับเพนกงเพนกวินแพนด้านี่เลยนะครับทุกคนครับลิงบาบูนของเรามาดูที่คอลเลกชันท่าทาง ท่าดันพื้นของเราครับทุกคนครับนะไม่ว่าจะเป็นท่าทางสวัสดงสวัสดีครับกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแลกล่องดวงใจใส่ตมะอะไรต่างๆยานพาหนะแอร์บอร์ดครับลมชูชีพเอซุดครับภาพพื้นหลังก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับรูปภาพ เอ บี ซี ที เอส Star ของเรานะครับ Sky วง Sky Wing มาดูวุธปืนกันบ้างครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม โฟร์ เอ เค เอ็ม สิบสี่ สกาวาลีกอซ่านะครับนะสกาไททันก็มีเหมือนกันครับ เอ ที เอส สองสี่เก้า ฟาร์มัส เอ็กซ์ วี ดี เอ็กซ์ เอ็ม แปด เอ็ม สิบ เอ็น เก้าสิบสี่ ลั่นทรงลั่นสองเลยทีเดียว เอ็ม ที ที่ ยู เอ็ม พี เอ็ม พี ไฟว์ เอ็ม พี สี่สิบ พี เก้าสิบ ทอมสันนะครับ shotgun ก็นี่เลยครับ ลูกซองยาวสเปซ สไนปงสไนเปอร์คาเก้าแปด บี เอ็ม แปดสอง บี ครับ พิสตันของเรามาลีกระทะมีดหัวตัดไม้เบสบอลครับทุกคนครับ ฟิตของเราระเบิดมืออีกเก้ารูปแบบไอวอลอีกสามอัน อาร์เธอร์ของเรามาด้วย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ในราคา หนึ่งพัน บาทถ้วนถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับ โอเคครับ อยู่กับรหัสสินค้า เจ็ดศูนย์สอง ในราคา สามพัน บาทเชื่อม Facebook ครับ มาด้วยเลเวล ห้าสิบเก้า ไลท์ หนึ่งศูนย์สามห้า สิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับ หัวขาวหน้ากากดำออร์แกนิกหมัดไฟยากุซ่า รองเท้าแตะไปดูกันที่แฟชั่นตัวละครกันบ้าง ตัวละครของเราครับไม่ว่าจะเป็นหัวคงอโลคฮายาโตะครับทุกคนครับชุดเซ็ตตึงๆแรงๆกันเลยเดียวไปดูกันที่แฟชั่นครับ แฟชั่นของเราครับไม่ว่าจะเป็นอันนี้หัวอะไรเนี่ยทุกคนนะอ๋อหัวของแบบ เออสวีทฮาร์ดครับของเจนอสชุดลงหัวล้นเซตามงเซตามะชุดนงชุดนอนครับทุกคนหัวของเจนอสมีเหมือนกันอาทิตย์เวลาครับนะหัวขาวนี่เลยครับทุกคนออร์แกนิกแย่ของเรา ก็มีมานั่นเองครับกล้ามดงกล้ามดำกันเลยทีเดียวครับนะชุดเซ็ตตึงๆแรงๆครับทุกคนครับนะนี่เลยนะครับทุกคนสำหรับใครแบบเออนะครับคงจะรู้ดีครับสปอนเซอร์สปอนเซอร์ก็มีมานะครับดูที่แฟชั่นแว่นตากันบ้าง แว่นตาของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชุดเซตตามนี้เลยนะครับนะอันนี้น่าจะเป็นขั้นสูงสุดหรือเปล่านะครับ อีโว ขั้นสุดยอดครับทุกคนครับหัวจันทราสีซามูไรสีคามครับเซตแอตทันบีทของเราก็มีมาส่วนแล้วก็หน้ากากลงหล่อมของเรานั่นเองมาดูที่แฟชั่นเสื้อผ้าครับทุกคนครับหนึ่งอ่า สามพัน บาทนะครับนะชุดนี้เลยครับเสื้ออาคิชุดเซ็ตชุดนงชุดนอนอะไรต่างๆครบเซตกันเลยทีเดียวครับนะออร์แกนิกแย่แล้วก็มีครับออร์แกนิกแย่ครับทุกคนครับนะชุดเซ็ตเสื้อเพิงทมิน ตึงๆแรงๆกันเลยทีเดียวครับนะเสื้อกังฟูดากอนครับ กล้ามดงกล้ามดำเอสุดสุดเท่สุดแรงของเราก็มีมานะครับทุกคน นี่เลยครับเสื้อโครงกระดูกครับบอกเลยว่าเสื้อโครงกระดูกไม่เห็นนานมากเอาจริงนะครับเลดไลน์ สามพัน บาทครับถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับทุกคนครับนะ เลดไลน์ของเราก็มีครับนะกางเกงคงเกงขาวลงชุดนงชุดนอนไซตามงไซตามะไซตามิไซตาปิอะไรต่างๆครับนะว่าจะเป็นรองทงรองเท้าครับยากุซงยากุซ่าเลดลงเลดไลน์ของเรามีแน่นอนครับ นี่ครับแฟชั่นกางรองเท้าครับรองเท้าผ้าใบเลดไลน์เลดไอนั่นเอง นะครับทุกคน นี่เลยนะครับนะคาร์บอนสปีดไลโตรันนิ่งครับสุดเซตของเราก็นี่เลยครับกล่องแพ็กเกจตัวละครอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์เขียวลูกแก้วคริสตัลของเราก็เยอะแยะมากมายต่อไปดูกันที่ตัวละครของผู้หญิงกันบ้างตัวละครของผู้หญิงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหัวก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับหัวเอามงเอาหมวยมีแน่นอนครับยากุชาซายหญิง ชายหญิงนะครับไม่ใช่ซายหญิงครับหนวดคงหนวดขาวของเราครับผ้าปิดปงปิดปากมาดูที่แฟชั่นเสื้อผ้ากันบ้างนี่เลยครับทุกคนครับนะสำหรับใครที่สายแบบเจ้าหญิงนะครับนะนำชุดแต่งงานของเราเนี่ยเออ เอาไปเข้าในโซนสไตล์แต่งงานกับคู่หนุ่มบ่าวสาวได้เลยนะครับทุกคน นะก็มีมาให้ครับนะไม่ว่าจะเป็นคอตรงคอเต่าของชายหญิงของเรานะครับดูที่แฟชั่นกางเกงครับทุกคนครับก็จะตึงๆแรงๆกันเลยทีเดียวครับนะยากุชายากุซ่านะครับไม่ใช่ยากุชา โอ้ยว่าไทยแล้วมันเจ็บกกลิ้นนะเนาะทุกคนนะแล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะครับทุกคนเยอะแยะมากมายมาดูกันที่คู่หูตัวละครครับไม่ว่าจะเป็นนกเพนกวินครับทุกคนครับนะนี่เลยก็มีมาเหมือนกันครับคอลเลกชันท่าทางไม่ว่าจะเป็นท่าเรียกไบเกอร์ครับเดอะไบเกอร์ท่าไก่ครับกับตันบูย่าหมัดไฟไซตามะนะครับทุกคนครับนะท่าไก่มีนะครับนะพี่ครับมีท่าไก่ไหมมีนะครับทุกคนกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแลกล่องดวงใจนะครับยานพาหนะแอร์บรอดของเราร่มชูชีพเอซุสก็มีมาครับร่มโจรสลัดครับเดอะคอบบ้าแฟนแบนเนอร์ใส่แล้วเท่ใส่แล้วแรงกันเลยทีเดียวรูปภาพครับทุกคนครับใน เอ บี ซี ที เอส ตาของเราสกายวงสกายวิงของเรามาดูอาวุธปืนกันบ้างครับ สามพัน สามพัน บาทผมว่าคุ้มค่าแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม โฟร์ เอ เค เอ็ม สี่ สกาครับสามกระบอกเลยนะครับนะสกาเมกาโลดอนสกาไททันสองกระบอกครับกอซ่า เอ ที เอ็ม สองสี่เก้าฟาร์มาส skin นี้ damage แล้วก็แม่นยำครับ skin นี้ผมเนี่ยผมชอบครับเพราะว่าบวก damage ครับอัดตัวไปเลยครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด เอ็ม หกสิบ เอ็น เก้าสี่ ปืนพลาสมากันครับ เอส เอ็ม จี นะครับ ยู เอ็ม พี เอ็ม พี ไฟว์ วี เอฟ สี่ศูนย์ เอ็ม พี เก้าสิบ ของเรา shotgun ลูกซองยาวสเปซสามกระบอกสไนปง sniper pistol ครับมาลีกระทะมีดตัดไม้เบสบอลคาตานะไฟถือหน้าล็อบบี้คาตานะบัตรมูลที่สุ่มมาเมื่อกี้หมัดหมาดเลยนะครับแล้วก็สปิริตโอเวอร์ซีฟิตของเราไม่ได้หมัดจริงจังที่ไม่นำกลับมาขายระเบิดมือสิบห้ารูปแบบไอวอลไซตามะครับงูเหลือมของเราก็มีมาในราคา สามพัน บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับโอเคครับอยู่กับรหัสสินค้า เจ็ดศูนย์สาม ในราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทเชื่อม Facebook ครับทุกคนครับมาด้วยเสื้อเลเวลนี้นะครับทุกคนครับจะตึงๆแรงๆครับรหัสนี้นะครับเชื่อม ไอ ดี อาร์ โอ วี ด้วยนะครับนะผู้ขายบอกมาครับนี่เลยนะครับเลเวลสามสิบครับ อาร์ โอ วี ผมไม่รู้ว่า อาร์ โอ วี เนี่ยมันจะต้องรีวิวอะไรนะครับนะหลายคนนะพี่ครับแล้วฝาก อาร์ โอ วี ไหมอยากจะรับอยู่นะครับแต่ว่ารีวิวไม่เป็นนะครับนะมันจะมั่วมันจะผสมกันมั่วนะครับก็เลยก็เลยไม่รับนะครับนะถ้ามันติดมาก็โอเคครับนะ หนึ่งพันหกร้อย บาทได้อะไรบ้างครับ อาร์ วี เล่นทั้งหมดนะครับเลเวลสามสิบ ฮีโร่ห้าสิบสี่ skin ครับนะไม่ว่าจะเป็นฟลอเรนติโนลูบูอะไรต่างๆครับนะ rank Diamond ไอ วี ก็ตามนี้เลยครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ไอ ดี นี้เชื่อม อาร์ วี ด้วยนะครับซื้อไปหนึ่ง ไอ ดี หนึ่งพันหกร้อย บาทได้ทั้งสองเกมเลยนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนไปดูกันที่แฟชั่นตัวละครครับทุกคนครับนะก็จะตามนี้เลยอ่ายังไม่ได้ดูนี้นะว่าเลเวลหกสิบเจ็ดไลท์สองหนึ่งสี่แปดสิบขั้นสูงก็ตามนี้เลเวลหกสิบเจ็ดเยอะมากนะครับเล่นกันเลยทีเดียวครับโลเฮนรี่โคโนอาโลกฮายาโตะครับทุกคนมาดูกันที่แฟชั่นการแต่งตัวกันบ้างครับอาโลกของเราครับนี่เลยครับนะแฟชั่นสุดเท่สายไฮลงไฮไลท์เนี่ยไม่ควรพลาดนะครับหัวพี่ตรงพี่ตูนครับนี่เลยนะครับสายไฮลงไฮไลท์ของเราก็มีมาครับหน้ากากดงหน้ากากดำครับทุกคนครับนะหัวบราวันหัวก้ามดำเป็นไงตึงๆแรงๆอ่ะทุกคนเอาเรื่องเหมือนกันนะครับทุกคนครับนะมันจะเป็นชุดเซตตามนี้ครับที่บอกว่าโอ้โหชุดนี้ครับทุกคนครับอีอ่าเสื้อเซตขั้น อี โว ใช่ไหมเยอะแยะมากมายครับมาดูกันที่แฟชั่นแว่นตาครับแว่นตาหน้ากากดงหน้ากากดำแอสตันบิดหนวดคงหนวดขาวของเราดูที่แฟชั่นเสื้อผ้ากันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นแฟกโฟครับทุกคนครับนี่เลยนะครับทุกคนครับนักรบเหมันที่ไม่นำกลับมาขาย นะครับก็มีครับกล้ามดำของเรานะครับแอสตันบีดของเราเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวสอง สาม สี่ครับทุกคนครับนะสอง สาม สี่เลยกันเลยทีเดียวนะครับคุ้มค่านะครับสอง สาม สี่ ห้า ห้าก็มีครับนะเอาเรื่องเหมือนกันครับ ไอ ดี นี้บอกเลยว่า หนึ่งพันหกร้อย บาทได้ทั้งสอง ไอ ดี ผมว่าคุ้มนะครับดีกว่าทุกคนจะไปซื้อแบบเออ ไอ ดี อาร์ วี ไอ ดี Free Fire อันนี้อยู่ด้วยกันทั้งสอง ไอ ดี เลยนะครับ เยอะแยะครับทุกคนครับ ดูที่กล่องบัตรเพิ่มอื่นครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นลูกแก้วคริสตัลอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายตัวที่ตัวละครของผู้หญิงครับนะแค่ชุดนี้ก็คุ้มนะ หนึ่งพันหกร้อย บาทอะจริงๆนะ เออนะครับนะก็ตามนี้เลยนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถทักเพจมาได้เลยนะครับทุกคนหัวซูมเหมยฟางครับทุกคนเยอะแยะมากมายหนวดโค้งหนวดขาวมาดูกันที่แฟชั่นครับนี่เลยครับปากดงปากดำอะไรต่างๆมีแน่นอนครับ เสื้อผ้ากันบ้างนะครับนะเนี่ยผมมีแค่ชุดเนี่ยผมก็ใส่แค่ชุดเนี่ยผมไม่ได้ใส่ชุดอื่นเลยนะจริงๆนะครับ นี่ครับ อย่าลืมครับซื้อไปแล้วเอาไปสุ่มจันทาสีฟ้าก็ได้ครับหัวที่มีเขาใช่ปะ มันก็เท่ดีก็สวยดีนะครับใส่กับชุดแบบกางเกง APELAPATO ครับก็ตึงๆแรงๆกันเลยทีเดียวครับมาดูกันที่แฟชั่นรองเท้า ก็มีมาให้เหมือนกันครับทุกคนครับชุดเซ็ตของผู้หญิงก็ตามนี้เลยมาดูกันที่คู่หูตัวละครครับ หูตัวละครของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนะครับทุกคนครับนะลิงบาบงบาบูนสุนัขอะไรต่างๆคอลเลกชันท่าทางกันบ้างเลยน่าจะเป็น ไอ ดี ที่เก่าแก่ครับทุกคนครับหน้าท่าโชว์ธงโชว์ไทม์ ก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับ คุ้มนะกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแรงครับกล่องดวงใจไซตามงไซตามะยานพาหนะแอร์บอร์ดครับร่มชูชีพของเราเอซุดครับภาพพื้นหลัง ก็นี่เลยนะครับทุกคนครับรูปภาพ เอ บี ซี ที เอช ตาของเราครับนะสกายวงสกายวิงอาวุธปืนกันบ้างนะครับอาวุธปืนของเราไม่ว่าจะเป็น เอ็ม โฟร์ เอ เค เอ็ม สี่ สกาครับสกาไททันด้วยนะครับกอซ่า เอ เค เอ็ม สองสี่เก้า ฟาร์มัส เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับลั่นสอง เอ็ม หกสิบ ครับ เอ เอ็น เก้าสี่ นี่เลยนะครับทุกคนครับ skin ปืนหลักครบเลย ยู เอ็ม พี เอ็ม พี ไฟว์ วี เอ็ม พี ศูนย์ พี เก้าสิบ ครับ ทอมสันครับ shotgun ก็นี่เลยครับ สเปซอีกสองกระบอกนะครับสไนปง sniper ครับ pistol ของเรามาลีกระทะแตงโมถึงหน้าล็อบบี้มีดหัวตัดหมายบอลคาตานะฟิตของเราระเบิดมืออีกสิบสี่รูปแบบ ไอวอลอีกสามอันนะครับทุกคนอาร์เธอร์ของเรามาได้ เอ็ม สิบเก้า ในราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทได้ใครสนใจทักเพจมาได้เลยครับนะ Free Fire อาร์ วี ทั้งนั้นเลย โอเคครับอยู่กับหน้าสินค้า เจ็ดศูนย์สี่ ในราคา ห้าร้อย บาทเชื่อม Facebook นะครับมาด้วยเลเวล ห้าสิบเก้า ไลท์ หนึ่งสามศูนย์เก้า สิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยไปดูกันที่แฟชั่นการตัวละครกันบ้างครับทุกคนครับอโลกโจเซฟฮายาโตะหงอคงแม็กซิมอะไรต่างๆครบเซตครับมาดูกันที่ชุดเซตครับทุกคนครับนะตามนี้เลยนะครับสิทธิ์ขั้นสูงแสดงว่าขั้นที่แล้วมีครับทุกคนครับนะถือว่าก็เลยมีชุดนี้นั่นเองครับเป็นชุดสิทธิ์ขั้นสูงครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นหัวตามนี้เลยครับตึงๆกันแรงกันเลยทีเดียวนะครับนี่ครับบาวันครับหัวส้มบาวันห้าร้อยบาทหมวก เอฟ ไอ ยู เค เซนโซปาโตของเราสุดเท่สุดแรงกันเลยทีเดียวดูที่แฟชั่นแว่นตรงแว่นตานะครับทุกคนครับหนวดคงหนวดขาวก็มีมาเหมือนกันดูที่แฟชั่นเสื้อผ้าครับ นะ Shadow Chaos ใส่แล้วเท่ใส่แล้วแลครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็น เอซุส เท่สุดแลครับนะเสื้อซีซั่นห้าครับบอกเลยว่าใครไม่ได้เล่นเนี่ยก็ถือว่าพลาดนะครับย้อนกลับไปไม่ได้แล้วนะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นเองครับห้าร้อยบาทได้ของขนาดนี้ผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับทุกคนดูที่แฟชั่นเสื้อผ้าบัตรเพิ่มอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นคริสตัลลูกแก้วของเราก็มีมาต่อไปนะครับดูกันที่แฟชั่นตัวละครของผู้หญิงกันบ้าง นี่เลยครับตัวละครผู้หญิงก็ตึงๆแรงๆไม่ว่าจะเป็นแว่นตา อาร์ ยู โอ เค ครับทุกคนหัวอามงอาหมวยของเรานะครับแว่นตา ยู เค ซูเหมยฟางสกาเลตฟงสกาเลตเฟมมีแน่นอนครับ นะเสื้อผ้าของเราก็นี่เลยนะครับทุกคนใส่อะไรเนี่ยไม่ควรพลาดแน่นอนครับซีซั่นห้าของเราดูที่แฟชั่นกางเกงครับ นะก็จึงจะตึงๆแรงๆนิดนึงครับทุกคน ไอ ดี นี้นะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับทุกคนครับ บัตรเพิ่มอื่นๆดูไปแล้วนะครับมาดูคู่หูตัวละครกันบ้าง เราจะเป็นโลโบบอทนกฟินิกครับ เหลือหกกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนครับนะ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับคอลเลกชันท่าทาง ท่าสวัสดีครับมีหนึ่งกันท่าให้ดอกไม้ท่าอะไรต่างๆครับเอาไปมอหนุ่มมอสาวในโซนฟรีสไตล์ได้เลยครับกล่องดวงใจชาร์กไดฟ์ด้วยนะครับ แอร์บอร์ดครับทุกคนล่มชูชีพเอซุดของเราเป็นไง ภาพพื้นหลังครับ รูปภาพ เอ บี ซี ที เอส ครับตาของเราสกายวงสกายวิงของเรามาดูวุฒปืนกันบ้างห้าร้อยบาทได้อะไรครับ เอ็ม โฟร์ เอ เค เอ็ม หนึ่งสี่ ครับสกาวาลีครับกอซ่า ฟาร์มาสนะครับทุกคน เอ็กซ์ เอ็ม แปด ของเราก็นี่เลยครับ เอ เอ็น เก้าสี่ เอส เอ็ม จี ที่ ยู เอ็ม พี เอ็ม พี ไฟว์ วี เอส เอ็ม พี สี่สิบ ครับเป็นไง พี เก้าสิบ ทอมสันครับโอ้เยอะเหมือนกันนะครับ skin ปืนนะครับห้าร้อยบาทสปงสเปซครับ sniper ครับทุกคน pistol ของเรามาลีกระทะมีดหัวตัดไม้เบสบอลคาตานะฟิตของเราระเบิดมืออีกห้ารูปแบบไอบอลอีกสี่อันอาร์เธอร์ของเรามาด้วยตามนี้ในราคาห้าร้อยบาทเจ็ดศูนย์สี่ถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับ